โอเคก็กราบสวัสดีวันนี้อยู่ในช่องวรวิช Channel วันนี้ก็อยู่ในเกม Last Pirates เหมือนเดิมวันนี้ ก็คือ สุ่มผลตามคนดูบอก EP 1นั่นแหละ คนที่บอกก็ชื่อ เดี๋ยว ให้ดู LP แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวขึ้นรูปให้เลย คนที่บอก โอเคมาสุ่ม10รอบนะผมมี LP 10 อัน เฮ้ย ใช้เหตุผลฟ้า อ่ะ เดี๋ยว ใครที่คอมเมนต์ก็ เดี๋ยวผมเก็บไว้ในสต็อกให้ บอกชื่อมาอะไรก็ได้ ใครที่คอมเมนต์น่ะ ถ้าไม่เอาก็ พิมพ์ว่าไม่เอาก็ได้ ผมจะได้ไปแจกผู้เล่นใหม่ คุณ คาเคน แบงค์ ดากอนหรือเปล่าถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอไปด้วย อังกฤษ ไม่ค่อยเก่งโอเค อันนี้ก็แจกให้คนอื่นหมดเลยนะ โอเคถ้าคุณ คาเคนอยู่ก็ มาเอาด้วยนะ ผมเก็บไว้ในกระเป๋าอะ เม้นชื่อมาได้เลยเดี๋ยวให้เข้าตาม โอเค ถ้า24 ชั่วโมง ยังไม่เม้นอีกผมก็แจกคนอื่น โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย